รองโฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาเรียกร้องให้ม็อบชาวนานะครับอดทนในการรับเงินที่ค้างจากการจำนำข้าวพร้อมกันนี้นะครับได้ถามกลับไปยังแกนนำม็อบชาวนาบางกลุ่มว่ากำลังเอาความเดือดร้อนของชาวนามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่ทั้งที่ผ่านมารัฐบาลก็จ่ายเงินในโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีที่แกนนำม็อบชาวนาภาคตะวันตกเตรียมยกระดับการชุมนุมวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ด้วยการปิดโกดังข้าวว่า ขอตั้งคำถามไปยังผู้ที่เป็นแกนนำม็อบถึงการออกมาเคลื่อนไหวว่าที่ต้องการให้รัฐบาลลาออกนั้นจะทำให้ได้เงินจากโครงการจำนำข้าวได้อย่างไร ทั้งที่มีหลายกลุ่มที่ได้เงินไปแล้วอีกทั้งการเรียกร้องให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางมาทำหน้าที่ในการจ่ายเงินนั้นจะทำได้อย่างไรเพราะไม่มีข้อกฎหมายระบุไว้ ทั้งนี้ที่ผ่านมารัฐบาลก็ดำเนินการจ่ายเงินให้กับชาวนาถึง 4 ฤดูกาลไม่เคยขาดการที่แกนนำม็อบชาวนาบางกลุ่มเคลื่อนไหวในขณะนี้กำลังเอาประเด็นความเดือดร้อนชาวนามาเป็นปัญหาทางการเมืองหรือไม่ พร้อมถามไปยังแกนนำม็อบชาวนาบางกลุ่มด้วยว่าต้องการให้รัฐบาลยกเลิกจำนำข้าวจริงหรือไม่ ทั้งที่ราคาจากการจำนำข้าวได้สูงกว่าโครงการประกันราคาข้าว จึงขอให้กลุ่มชาวนาเข้าใจรัฐบาลด้วยว่าในขณะนี้เป็นรัฐบาลรักษาการทำให้มีปัญหาในการออกเงินกู้
ท่านมั่นใจได้อย่างไรครับว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่มาหรือนายกคนกลางนายกคนดีนายกมาตรา7เนี่ย จะสามารถกู้เงินได้ เพราะในความเป็นจริงก็ไม่สามารถกู้เงินได้ครับเพราะว่าติดขัดข้อกฎหมาย ดังนั้นวิธีการที่จะช่วยชาวนาให้ได้เงินเร็วที่สุดครับก็คือทุกส่วนทุกฝ่าย ต้องช่วยกันสนับสนุนหรือสร้างบรรยากาศ ให้สถาบันการเงินนั้นปล่อยกู้โดยเร็ว คำถามก็คือว่าทำไมทุกฝ่าย ไม่ช่วยกันสร้างบรรยากาศนั้น ที่จะนำไปสู่การให้สถาบันการเงินปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลเพื่อไปให้ชาวนา ท่านเชื่อหรือไม่ว่าถ้าไม่มีการชุมนุมของกปปส.ถ้าสสพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลาออกทั้งพรรคทั้งสภาเพื่อกดดันนายกรัฐมนตรี รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่มีเหตุต้องยุบสภา ถ้าไม่มีการยุบสภาท่านเชื่อหรือไม่ว่าการจ่ายเงินในโครงการจำนำข้าวจะไม่เกิดปัญหาที่ทำให้การจ่ายเงินนั้นสะดุดหยุดลง แต่อย่างใด
นายอนุสรณ์ยังกล่าวถึงกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาระบุว่าสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ถ้ามีการปฏิรูปมีการเลือกตั้งเป็นที่ยอมรับพรรคประชาธิปัตย์พร้อมจะลงเลือกตั้งว่า เป็นสิ่งที่ไม่เหนือความคาดหมายเพราะนายอภิสิทธิ์มักพูดแต่สิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์ หากคะแนนนิยมของนายอภิสิทธิ์ดีจริงถือเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงที่เลือกบอยคอตการเลือกตั้ง
ยิ่งพูดยิ่งเป็นการประจานตัวเองนะครับว่าการบอยคอตการเลือกตั้ง ในขณะที่พรรคมีคะแนนนิยมสูงสุดนั้น น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะครับ การบอยคอตการเลือกตั้ง 2 กุมภา ทำให้คุณอภิสิทธิ์พลาดโอกาสในการจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว เพราะถ้าคะแนนนิยมดีจริงเนี่ยต้องชนะเลือกตั้งถล่มทลาย ตั้งรัฐบาลได้พรรคเดียวไม่ต้องไปตั้งรัฐบาลในค่ายพระทหาร ให้เขาเหน็บแนมให้เขาประชดประชันได้อีกนะครับ คุณอภิสิทธิ์พูดเหมือนกับว่า ประเทศนี้เนี่ยถ้าไม่มีพรรคประชาธิปัตย์และคุณอภิสิทธิ์ อยู่ในประเทศเนี่ย ประเทศจะล่มสลาย ทั้งที่ของจริงเนี่ยนะครับประชาชนคนไทยกว่า 67 ล้านคน ไม่มีใครรอคุณอภิสิทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรอพรรคประชาธิปัตย์
นายอนุสรณ์กล่าวด้วยว่าแม้พรรคประชาธิปัตย์จะไม่ลงเลือกตั้งในครั้งไหนๆเลยประเทศไทยก็อยู่ได้ และหากนายอภิสิทธิ์ปิดฉากทางการเมืองได้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับประเทศชาติมากกว่า เพราะท้าให้พร้อมกันนี้นะครับได้ท้าให้นายอภิสิทธิ์ให้ออกมาประกาศว่าถ้าไม่มีการปฏิรูปตามแนวทางของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏ นายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ลงเลือกตั้งตลอดไป